สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี้เราจะมาแคะกระปุกออมสิน
แคะกระปุกออมสินของน้องเซญ่าตั้งแต่ตอน
เด็กมาจากนานมากเลยค่ะ
หนักไหมเซญ่ายกสิ
หนักมากโอ้ย
เซญ่าจะไปฝากธนาคารใช่ไหมคะเซญ่าวันนี้น้องเซญ่าจะมา
แงะแงะกระปุกไก
แงะแงะกระปุกกันว่าข้างในนั้นมีเท่าไหร่บ้าง
่ แงะ ได้
มาดูกันเลยไหม
เดี๋ยวเทเหรียญเลย
ด้วย นี่ โอ้โอ้มีทุกเหรียญเลย มีเหรียญห้าสิบตังค์ด้วย
เงินด้วยมีเงินออกมาด้วย โอ้โหเหรียญเยอะมากเลยเหมือนกองสมบัติเลยนะคะเนี่ยเก็บนะคะอันนี้นะคะเก็บมาตั้งแต่ตอนเด็กเลย
ตอนเด็กใครหยอดมาม้ากับป๊าป๊าหยอดให้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนโตเซญ่าก็หยอดเอง หนักหนักนะเนี่ย
ร้องเถอะ ฉันขอร้อง
เซญ่าแม่เห็นแบงค์อะไรก็ไม่รู้ แบงค์อะไรอะ แบงค์อะไรอะแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยมันจะเสร็จไหมคะ
ใครหยอดให้อะแต่ย่าอีกแบงค์นึงด้วยอะ เอาไปไหนกันอ้ายเซญ่าเซญ่าว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
สามหก
เดี๋ยวมะม๋าโอ๋และน้องเซญ่านะคะต้องขอไปนับเงินกันก่อนอย่าลืมกด LIKE กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะน้องๆสามารถดูวิดีโออื่นนะคะได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะที่ท้ายคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ นับใหญ่เลย